ไปดูวงการหมัดมวยกันบ้างค่ะ ยี่สิบสี่ นักชกชั่งน้ำหนักผ่านพิกัดพร้อมดวลในศึกนริศไฮแลนด์บ็อกซิ่งโปรโมชั่นชิงเข็มขัด ดับเบิลยู บี โอ วันพรุ่งนี้ค่ะ การแข่งขันหมัดมวยนริศไฮแลนด์บ็อกซิ่งโปรโมชั่นชิงเข็มขัดแชมป์ว่าง ดับเบิลยู บี โอ Oriental โดย สอง โปรโมเตอร์ มิสเตอร์บริโกแซนติก ชาวฟิลิปปินส์ กับคุณสุพนัทจันแรมชาวไทยนะคะ พร้อมด้วยนายนริศสิงห์วังชา ประธานสหพันธ์มวยแห่งเอเชีย และในฐานะนายกสมาคมกีฬาชักเกยอร์แห่งประเทศไทย ร่วมกันจัดศึกใหญ่ในครั้งนี้ค่ะ ล่าสุดวันนี้มีการตรวจร่างกายชั่งน้ำหนักอย่างเป็นทางการที่โรงแรม เอส ซี Park กรุงเทพมหานครปรากฏว่านักชก สิบสอง คู่ ยี่สิบสี่ คน ร่างกายสมบูรณ์ผ่านพิกัดพร้อมขึ้นชกนะคะสำหรับไฮไลท์คู่เอกเป็นการชิงเข็มขัดแชมป์ว่าง ดับเบิลยู บี โอ รุ่นเฟเธอร์เวทพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ แข่งขันกัน สิบ ยกค่ะ ระหว่างมุกิชา นาคากาวะ นักชกจากญี่ปุ่นจะดวลกับซัมยอนคิม นักชกเกาหลีใต้ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ การแข่งขันจะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้เสาร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ที่สนามมวยเวิลด์สยามสเตเดียมเขตบางกะปิกรุงเทพมหานคร เริ่มช่วงบ่ายค่ะ สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป